الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا جل جل شأنه إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما فقال أيضا تبارك وتعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن اولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الاخرة ولكم فيها ما تشتهي انفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله مولانا العظيم الحمد لله تي الله سبحانه وتعالى رب ประทานโอกาสให้เราในดุนยานี้ได้ทำอิบาัตต่อพรงได้เทิดทูนเตาฮีดคือความเป็นพระผู้อภิบาลหนึ่งเดียวในสากลจักรวาลนี้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเรียกว่าเตาฮีดในวันนี้วันศุกร์29รอมาดอนเราก็ได้มาทำอิบาดต่อพระองค์ ตามที่พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้อิดานุเดียลลาทีมินยามินจุมฮาฟาสาวอิลาดิกริลลาวะตารุลบัยะเมื่อได้มีการประกาศเชิญให้ท่านไปละหมาดวันศุกร์ท่านจงรีบไปทำการวิกุรุอฮ์รเือละหมาดวันศุกร์แล้วก็ให้งดการค้าขายและอื่นๆเสียชั่วคราว فإذا คุณอยากจ ا สล ا ตัฟันต์ต ر รูฟิลอริเมื่อท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ตามฟรดูที่อัลลอฮฺได้ทรงประทานให้มาแล้วโดยการละหมาดยุมาเรเสร็จสรบพเรียบร้อยแล้วท่านทั้งหลายก็แยกย้ายกันไปเพื่อที่จะได้ไปประกอบสัมมาอาชีพไปหาริสกีหรือปัจจัยยังชีพ ที่พระองค์ล l l a ์ทรงกำหนดให้แก่ทุกๆคนเถดอัลฮัมดุลิลลาห์อัดดีโนยุสรุนขอสรรเสริญ Allah سبحانه หัวตาลาที่ได้ให้คำสอนของพระศาสนาของพระองค์นั้นไม่เป็นสิ่งลำบากแก่เรารอสมุลลอฮ์ก็บอกอัดดีโนยุสรุนวลันยุชาดัฎดีนอะฮะดุนอิลลากะลัมบก็แปลว่าพระศาสนา เป็นเรื่องสะดวกเป็นเรื่องง่ายที่จะปฏิบัติใครถือบวชได้ถือใครถือบวชไม่ได้ให้งดไว้แล้วก็ไปใช้ไปชดใช้วันอื่นถ้าไม่สามารถชดใช้ก็จ่ายฟิเดียจ่ายฟิเดียแทนไปคำว่าฟิเดียก็คือความอัลมิสกินให้ให้อาหารไม่ใช่อัสารไปให้นะครับ เป็นอาหารอันฟิดยาส่วนอันฟิตรี z กาตุลฟิตรีอันนี้เราเป็นข้าวสารนะต้องแยกกันก็พี่น้องเราได้เข้าใจนะทีนี้เมื่อพระองค์อัลลอฮ์ได้ประทานโอกาสให้เราได้มาละหมาดในช่วงที่เรามีวิกฤตมีโรคระบาดเราก็ขอรู้อาจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์มัดฟะอันอัลบะลาวัลวะ و ا วัลาะล ل الل غ ل า والمحة โอัลลอฮ์ได้โปรดให้เราได้ห่างไกลด้วพระโอรสได้พระองค์ได้ปกป้องเราให้พ้นจากเรื่องบาะละก็คือการทดสอบทั้งหลายแล้วก็อัลวอบะก็คือโรคระบาดทั้งหลายโปรดให้เราได้ห่างไกลด้วยถ้ามีก็ด้โปรดให้เราได้่านพ้นไปอย่างดีแล้วก็อัลลอละก็คือสิ่งที่มันแพงไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นดุอาทำไมเราต้องดุอาเพราะว่าวิกฤตต่างๆเนี่ยมันจะมีอยู่สองส่วนส่วนที่หนึ่งเมื่อเกิดขึ้นพระองค์ลอสซูาณหัวตาลาได้ทรงประทานพระเมตตาให้กับเราว่าให้เราได้ขอดุอาตอพระองค์นี่เราก็ขอแล้วลส่วนที่สองในการที่เราจะปฏิบัติในดุญ,ญานี้ก็คือคำแนะนำของบรรดา ผู้รู้เกี่ยวข้องผู้เกี่ยวข้องนั่นก็คือพวกแพร์หรือพูดง่ายๆก็คือทางราชการนั่นเองเพราะฉะนั้นที่เราได้มาละหมาดแล้วก็มีการเช็คไายมีหน้ากากมีอกหอหรือเจสำหรับต่างแล้วก็นั่งโดยมีการห่างกันตามระยะที่ น่าจะได้เป็นก็คืออย่างน้อยต้องหนึ่งเม็ดก็เราก็ได้ทำก็เป็นเนียมาต่ออัลลอฮุซุบฮานะหัวตาลาหลายแห่งก็อยากจะปฏิบัติแต่ก็อาจจะไม่พร้อมเพราะนั่นเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลแต่ว่าอิบะดาตอัลลอฮุซุบฮานะหัวตาลานั้นขาดไม่ได้ละมาดวันศุกร์ถ้าไม่สามารถจะมาละมาดวันศุกร์ ก็ให้ละหมาดดุครีนะครับส่วนเรื่องละหมาดอีกละหมาดอีกถ้ารวมกันโดยเงื่อนไขที่ทางราชการกำหนดถ้าทำได้ก็ให้ทำถ้าทำไม่ได้ให้ละหมาดที่บ้านละหมาดอีที่บ้านทำยังไงก็รวมตัวกันเป็นละหมาดออสองรอการัาธรรมดานี่แหละครับโดยที่จะมีแตกต่างกว่าธรรมดาอยู่นิดหนึ่งนั่นก็คือรอกัตที่หนึ่ง จะมีตักษิสุนัขอยู่เจ็ดครั้งคือหลังจากตักบิรุตุลยยรามแล้วปอดอ,อกแล้วในรอกาแรกแล้วก็กล่าวอัลลอฮฺหุอักบัดเจ็ดครั้งด้วยกันในระหว่างที่กล่าวระหว่างอัลลอฮฺวัดกับอีกอัลลอฮฺวัดจะมีลิกรุลลอฮ์หรือไม่อันนี้ไม่ไม่เป็นปนัญหาไม่มีก็ไม่เป็นไรนี่รกาที่หนึ่งมรกาที่สองถ้าละหมาดที่บ้านหรือละหมาดที่ไหนกันแล้วแต่นะครับในในวงแคบ รอบละที่สองขึ้นมายืนกอดอกแล้วก็มีการตักเบตอีกห้าครั้งห้าครั้งแล้วก็ดําเนินไปตามปกติอย่างที่เราละหมาดสุนัตกันเพราะนั้นที่มีแตกต่างก็คือรอกละที่แรกมีตักเบตสุนัตเจครั้งแล้วก็รอกาะที่สองมีการตักเบตรสุนัตห้าครั้งเท่านั้นเองแล้วพี่น้องก็บอกว่าแล้วทำอย่างไร ในเรื่องคุตบคุตบนี้เขาไม่เป็นเลยเอ,อย่าเข้าใจผิดนะครับคนทุกคนที่พูดภาษากันได้รู้เรื่องกันไม่ได้ขอโทษไม่ได้เป็นใบไม่ได้เป็นใบไ,ไ,ไ,ไม่ได้หูหนวกกันแล้นะครับถ้าพูดจะรู้เรื่องนี้คาพูดที่เราสื่อกันไม่ว่าจะเรื่องอะไรกันแล้วแต่นั่นแหละครับคุตบแนะนำครอบครัวแนะนำพนนำี่น้องและนำพวกพี่เป็นยีรานรั่ว ผู้ใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงขอให้เราได้ต่ออัต่อรอขอให้เราได้มั่นคงในอีมานขอเราให้เราได้หาริสกีที่ฮาลานขอให้เราดูแลลูกเต้าให้ดีขอให้ตัวเรานั้นอยู่ในอีมานอย่าให้ชาตันมาล่อลวงซึ่งชาตานนั้นเราไม่เห็นตัวเหมือนกับไอโควิด -19 นี่เหมือนกันไม่เห็นตัว แล้วก็มาตรการที่เราป้องกันก็คือมีเจนเมลต่างๆอย่างที่ทำเลยมาตรการของศาสนาที่จะป้องกันชัยตอนก็เยอะแยะนั่นก็คือถ้าเป็นดูอาก็มีดูอาออโดยเฉพาะถ้ามีกุรอ่านก็อ่านอายะกุรุศีแล้วก็ที่ดีที่สุดก็คืออิบาดหหญ่ขาดละม,มาดหยาขาดบางคนก็บอกละม,มาทุกเวลาทุกเดือนไม่เคยขาดแต่ว่าโดนชัยตอนเล่นงานอยู่ด้วย อันนั้นแสดงว่าท่านต้องไปทบทวนนิดในเรื่องละละหมาดนี่ตรงกับสุนนะของท่านนาบีไหมครบไหมแล้วก็มีสมาธิไหมใน,ในช่วงละหมาดอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นอด,ดีนยุสุรุณวลันยุชดัดดีนะให้ดนอิลาล,ะละากับาศาสนาเป็นยุ่งง่ายไม่ใช่เรื่องลําบากนะครับแล้วในพระมหาคัมภีอัลกุรอานยูรีดุลลอฮูบิคุมุลยุสร ولا يريد بكم العصر ولتكمل العدة ولتكبر الله على ما هداكم ولا أن لكم تشكورون อัลลอฮ์มีพระประสงค์ที่จะให้ท่านได้ปฏิบัติอย่างง่ายดายไม่มีพระประสงค์ที่จะสร้างความลำบากให้กับท่านนี่ในอินนัสในอกุรอานคือตัวบทในอกุรอานเป็นอย่างนี้อยู่ริดุ الله بكم العصر ولا يريدكم العصر ก็ไม่ประสงค์ที่จะให้เกิดความลำบาก พระองค์ประสงค์ที่จะให้ความง่ายดายเกิดขึ้นนะครับโดยเรื่องกรมกรอดข้าอดน้ําอดได้ก็จะถือไปถ้าถือไม่ได้ก็ไปถือวันหลังถือวันหลังไม่ได้ให้จ่ายฟิเดียคืออาหารให้กับผลยากคนจนเขามีทุนทางออกทั้งหมดนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้วารีทุกุมีลุลัยจะจเพื่อให้ท่านได้ถือบวชให้ครบจํานวนวันวันนี้ยี่สิบเก้าเราดูเดือนดูดวงจันทร์ แต่เห็นก็ภูนี้อีกถ้าไม่เห็นก็เป็นมืรือนี้ก็ง่ายนิดเดียวนะครับแล้วก็เวลาเราจะมาละหมาดละหมาดที่ไหนก็นแล้วแต่ก็ควรจะได้ติดผ้าสัญญาด้หรือผ้าปูละหมาดของส่วนตัวของเรานะครับแล้วก็ช่วยบอกพี่น้องด้วยว่าถ้าจะไปละหมาดรวมกันนะก็ให้ผ้าให้ให้เอานำผ้าภูละหมาดติดตัวไปด้วยอย่างที่ดีก็เช่นเดียวกันนะครับเพราเด่นพี่น้องแล้วก็แล้วแต่เวลาที่กําหนด ที่นี่กำหนดเวลาเจโมงเชา้า30มนาที7โมงครึ่งนะครับแล้วก็พิธีกรรมก็จะไม่ยืดเยื้อะนะนะครับมีการตักเวทก่อนหน้านั้นนิดนึงก่อนที่จะมีละหมาดละหมาดเสร็จแล้วสองรอบาสอย่างที่วานมานี่นะครับเสร็จแล้วก็จะมีคุตุบะนะครับคุตุบะโดยทั่วไปก็จะเริ่มด้วยอัลฮัมดุลิละละแล้วก็มีการสละวัดท่านนาบีเพราะฉะนั้นถ้าที่นี่จะทำทำอ่าดูวาอัลฮัมดุลิลละ อัลลอฮุมบะซาลลิอัลาหมุฮัมมัดนี่ก็ถือว่ามีการกล่าวอัลฮัมดุลิลแล้วก็กล่าวสลาวาตแล้วที่ว่าจะทาอย่างนี้ก็ทําง่ายทุกคนกล่าวได้อัลฮัมดุลิลลห์นะครับเมื่อพอละหมาดเสร็จแล้วก็ามานั่งรวมกันหันหน้าก่อหากันเป็นวงกลมก็ได้จะยืนก็ได้จะนั่งก็ได้ตามสะดวกและเราก็ุตนะบ um นะ่์ก็บอกอัลฮัมดุลิลลห์อัลลอฮุมบะซาลลาอัลาหมุฮัมมัดลูกหลานทั้งหลายผนะู้ชีวิตของเรา นะพี่น้องของเราบา้านกายเรื่องเคียงบทเพื่อท่านเป็นยังไงบ้างมีความรู้สึกยังไงบ้างกนะารถือบวชด,ดีไหมเอาดีทุกอย่างก็ขอให้เราได้รักษาผลที่ทดีเอาไว้เพราะว่าการถือศีลอดนั้นอซาวมูลีวะอนะอจีบิฮีท่าน ر س و ل ล l l a h สัลลัลลอฮุอะสัสลลัมได้รายงาน hadis วา่าอัลลอฮ์ได้ให้ท่านนาบีมาบอกกับเราว่า,านคุลอาลิอิบเนาดามละ,ละหูอิลลสซา งานทุกอย่างที่มมมินได้ทําไปนั้นก็จะได้รับผลบุญโดยตรงดันโดยอัตโนมัติอยู่แล้วยกเว้นเพียงประการเดียวคือการถือสินอดอินละเซาฟะอินาฮูลีวะนาอจีบีละหมาดป็นของเขาเจ่ายสกัดของเขาแต่แล้วสำหรับถือบวชนั้นการตอบแทนผลบุญนั้นขึ้นกับพระองค์โดยตรงและพระองค์ด้วยพระองค์เองจะ ได้เป็นผู้ประธานรางวัลอนันห้เพราะฉะนั้นเราทุกคนที่นั่งอยู่นี่หรือที่ไหนก็ตามเมื่อได้ถือสิ้นอดด้วยอิคลาสแล้วก็ถูกต้องแล้วก็รางวัลน,นั้นอยู่ข้างหน้าเราแล้วเมื่อเรากลับไปหารางวัลอยู่ที่พวกเราจะเข้าเฝ้าพระองค์วันใบวันทีเดียวไม่ได้มีสื่อไม่ได้มีใครที่มาเป็นตัวแทนแล้วฟาอินนาฮูลีวะอานาอาจีบ การถือสิญจน์ขึ้นตรงกับเราและเราจะเป็นคู่ตอบแทนให้เขานี่เป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่ขอพรอเจากอัลลอฮฺ سبحانه แะกตาลาอัลลอฮฺมะตะกับนมินนาซิยามะนาวกิยามะนาอินนักอาลาคุลิชัยตุลิขุโรของเราได้โปรดรับการถือสิญจน์การละหมาดของเราด้วยนะครับขอดูอาจากอัลลอฮฺให้เราทั้งหลายมัน่นคงอยู่ในาศาสนาของพระองค์มีความรักต่อกันมีความสามัคคีต่อกัน ไม่เกลียดไม่รันเกยเียดฉันซึ่งกันและกันล้วนแล้วแต่เป็นคําสอนของพระศาสนาและสิ่งที่เราได้เห็นในวันนี้เมื่อเกิดโรคระบาดเรามีความพร้อมอ,อกพร้อมใจกันไม่ออกจากบ้านแล้วก็ไม่ไปนั่งหรือไปเข้าไปสู่ในสิ่งที่ในสนัตว์สารที่มีคนแย่ๆเนาะหลีหเกเลี่ยงเส่ไและก็มีกาดเขาบอกว่าอย่าตกก็คือได้มี สิ่งที่ปกป้องนะที่เรียกกันว่าหน้ากากนะแล้วก็มีล้างกาล้างมือบ่อยๆถ้าล้างมือบ่อยๆในที่ทำให้ดีที่สุดคือละหมาดส,สุนัตด้วยเลยอาบน้ำละหมาดแล้วก็ไปไปละหมาดส,สุนัตก็ถือว่าเราละหมาดส,สุนัตได้ตลอดเวลายกเว้นเวลาตะฮริมก็คือเวลาเที่ยงตรงกับเวลาหลังอาซาบไปถึงเมริบอันนี้ละหมาดส,สุนัตไม่ได้นอกนั้นละหมาดได้ตลอดเลย ทั้งหมดนี้เป็นบุญเป็นกุศลทั้งสิ้นขอดูอาจากอลลอได้โปรดฮีดายให้กับเราและขอให้เราได้ปฏิบัติอย่างอิฟลาสและเราทุกคนก็ขอดูอาว่าเราจะกลับไปสู่กลับคืนไปสู่พระองค์เราเพื่อไปรับสิ่งดีๆตอบแทนจากพระองค์นั่นเองอัลกุลกาวลีฮานะวะซาฟิลลอฮ์อาบิมาลิวะลกุมะลิซนลมุสลิมีอินนะฮูวัลกอฟูุรุะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد فقد الله تعالى في كتاب العزيز يا ايها الذين امنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الناس من طال عمره وحسن عمله وشر الناس من طال عمره وساء عمله او كما قال صدق الله ورسوله الكريم واعلموا ان الله تبارك وتعالى قد صلى على رسوله الكريم اذ قال ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين اللهم استرنا بسترك الجميل واهلك اعداءنا واشف مرضانا وارحم موتانا واختم بالصالحات اعمالنا يا رب العالمين اللهم تقبل منا صيامنا يا رب العالمين اللهم تقبل منا صلواتنا يا رب العالمين اللهم تقبل منا صدقاتنا وزكواتنا يا رب العالمين اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعم يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم يعني ما تصنعون اقيم الصلاه الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاه حي على الفلاح ق รรวกา ا ติ้ ا ควกติ ا ل อลล ل ลอฮฺอั ل ลอ ل ا ا ل าอิลล ا ل ัลลาหัลลอฮฺัลกรันลอฮฺอันลัลกัลนะครับลอัลลอคฺัลลอฮับลอัลลอ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا الله اكبر سمع الله لمن حمده الله اكبر الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمله الله أكبر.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  السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله